ครับ จะไอ้นี่ครับ
เราจะทำการปล้นทุกอย่างที่ขวางหน้า
อ่ะ ตอนนี้ก็ไปกันเลยครับ คุณ เออ คุณตามผมมาฮะ
แป๊บหนึ่งครับ
อย่าตีปากแตกเลยฮะ
อ้าว
อ่ะ คุณเฟรมเข้ามา ลงเลยนะ
ก็ไม่มี ก็ไม่มีอะไรเลยอะ
ไม่มีรางรถไฟอ่ะ ค่ะ ต้องมี มี มีเงินสักอันไหม
เดี๋ยว
ไอ้
ที่ขุดก็มีที่ขุดหิน
ครับเหมือนเรือครับเหมือนเรือครับเหมือนเรือ
ครับไง เรือมันครับไงล่ะฮะ
เอ่อ ไม่มีของอะไรเลยครับตอนนี้
ผม ครับยังไงอะ รูปร่างอะ อ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มาดูบ้านชาวบ้านเขาก่อนมีอะไรให้ใช้ไหม
คุณอย่าเข้าบ้านมั่ว อ่ะ เอ๊ะแป๊บนึง ตามของแป๊บนึง คุณครับ
ครับผม ที่ขุด
อ่ะผมเอง คุณมาย่างมาหาผมสิครับ เอาคุณเอาที่ขุดเพชรเลยเหรอ
อ่า ที่ขุดหิน
อ่ะ คุณไปเลยเดี๋ยวผมดัน แป๊บนึง อ่ะ ไป นั่งสิ นั่งเรียงนะฮะ
แป๊บนึง อ่า ไปแล้ว
ผมดันเลยนะไป
อ่า
แล้วผมดันยังไงอะ อ๋อ
อ้าว
ผมรู้ละ
กระตุกด้วย
ผมก็แค่เอ้ย เอ้ย รางรถไฟมันไปก่อนผมมา
<laughs>
รางรถไฟ
เจอทางตันแล้วเหรอ เอื้อ
ไม่เดี๋ยวครับ เอา ไม่ ไม่ เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ไงครับ คุณก็เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้าย เห็นผมหรือยัง เอ้า ชนกันจังงั้น นี่ไงฮะ คุณ ทางนี้
เห็นแล้วครับ
อ่ะ มาหรือยังฮะ
เดี๋ยวมาตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึง อืม
คุณทำไมจะว่า คุณมาผิดทางแล้วฮะ เห็นชื่อผมไหม อยู่นี่ครับ นี่ครับ ทางนี้ฮะ เจอดันเพียบเลยฮะ
กำลังอร่อยเลยตอนเนี้ย
เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย มีออบซิเดียนต้องขุดด้วยไอ้นั่นเท่านั้นดีกว่า
พื้นออบซิเดียน
เฮ
ตอนนี้ไม่มีใคร้เห็นผมนะครับตอนนี้
ย
เหรอครับ เนียนไหมครับ
เห็นคนอยู่นะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
คุณไม่มีใครเห็นผมหายตัวได้
คุณพี่เบสครับ พี่เบสตามมานี่ฮะ
ผมใช้วิผมใช้วิชานารูโตะ
เวนิสตาหาก
ถีบลงลาวาดีไหมเนี่ย
<laughs>
นี่ฮะ อ้าว มาผิดทางหรือเปล่า จำได้ถูกเนี่ย ทางนี้
เอาสวัสดีนาย เอ้าเมื่อกี้นายโดนตีเหรอ
ถูกต้อง
นี่ครับ ระวังนะฮะ ทางนี้ฮะ
ที่ใครตีเหรอ
อ้าว คุณอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ไง
เข้าไปอ้าว เออ เนี่ย ของอีกเยอะแยะก็ ฉับฉับฉับ ฉับฉับ ไหน
ขุดไปเผื่อเจอลาวา
อ๋อ ข้างใต้มี
อะไรโผล่เอ่ย เออจะอุดผมไว้ทำไมครับ
เฮ้ยไดมอนด์
ข้างใต้มีลาวาครับ
เฮ้ยพี่หาเจอได้ไงอะ
ก็เห็นใครขุดรูไว้อะ
พี่อยากเจอเหรอ
ก็เลยนึกว่าขุดอะไรไว้ก็เลยขุดต่อ
เฮ้ย อย่างเยอะอะ
ผมขอ เฮ้ยเอามาผมจะเอาไปทำค่ะ
โคตรเจ๋งอ่ะพี่ทำไมเจ๋งอย่างนี้เนี่ย
พี่
ขอเลย
หาเออใครตีหัว
เอา diamond มาผมจะเอาไปครับขุด obsidian เอามา
พี่ไม่มีพี่ไม่มีที่ขุด
เอามา เอามา
นู่นอยู่กับเฟรมอ่ะหรือเปล่า
อ่ะพี่เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย ที่ขุดอะอยู่ข้างหลังพี่อะมี iron ด้วย
อ่าที่ขุด iron เราก็เดินเล่นโดดลงลาวา
พี่เอามาไอ้นี่ยางอ่ะ
เอาอะไร
มีไดมอนด์อยู่ตั้งเจ็ดก้อนอะ
ไม่ใช่ เอามาเอามาสามก้อนเอามา ผมจะไปขุด obsidian ก่อนยัดใส่กล่องหรือยัง
อยู่บนหัว
เอาเหรอ
เจอใครขุดไว้มันน่าสงสัยแล้วก็ขุดต่อ
แปดละมีแปดละ
พี่ลองทำแบบเมื่อกี้ใหม่ดิโคตรฟุกอ่ะ
ก็นี่ไงตรงนี้ใครขุดอะไรไว้แล้ว
เจ๋ง
พี่เขาใช้สัญชาตญาณ
ปักทอดไว้
แย่จังไม่มีสติ๊ก
เราก็ขุดต่อครับใครขุดไว้
อยากได้สติ๊กใช่ไหมผมมี
ผมเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ย
ขุดไปลาวาไหลท่วมหัวมาทำไงวะเนี่ย
ก็ตายนะฮะ ไม่คิดอะไรมากก็ตาย
โอ้เจอเบดล็อก
มันก็เจออยู่แล้วนี่ครับ โอเค ผมทำเจ้าที่ขุดเพชรเสร็จแล้วใครเอา เอาไป
ไปขุดอะไรครับ
ขุด obsidian นะครับ
ขุดไปไหนครับ
ขุดเอาไปใช้ครับ
ทำอะไรทำบ้านเหรอ
ไม่รู้ครับเห็นเขาเอาไปขุดด้วยนี่ฮะ ว้ายเจอลาวาข้างใต้ไม่
ไม่เหลือ
ที่ขุดเพชรฉัน
แล้วโดดลงไปทำไมล่ะครับ
ชีวิตฉัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จบสิ้นแล้วผมเกิดที่ไหนก็ไม่รู้
โอ้ ลาวาท่วมหัว
ทีพีผมที ก่อน
ไม่ได้ครับตรงนี้มีลาวา
ทำไมผมเขียนชื่อใครไม่ได้เลยวะ กดแท็บทำไมชื่อไม่ติด
เจอเลดโตนธรรมดาธรรมดา
อ้าวผมอยู่ไหน ไม่นี่ไงมันต่อกันนั่นเอง ไม่สงสัยเลยสักนิด ที่
เอาไม่เอาเหรอไม่เอาเหรอ
อะไรอ่ะ ไดมอนด์น่ะเหรอ ไม่เอาอ่ะ
เก็บเวลครับอุ้ยอุ้ย ตกลาวา
เอาใครโยนอะไรมาให้อ่ะ ที่ขุดเหรอแล้วพี่อยู่ไหนอ่ะ
เดินเล่น
พี่อยู่ไหน
มืดมากเลย
รูอะไรอ่ะ อ๋อ
เห็นพี่เขาแล้วเห็นพี่เขาแล้ว
เย้ ผมไม่เห็นเจอใครเลย
นั่นไงในรูนั่นไง
ไหนวะ
รูด้านขวาเมื่อกี้
ด้านขวามันทางตัน
ไม่ตันขุดมาเมื่อกี้
พี่ชื่อพี่อยู่ไหนเนี่ยผมหาชื่อพี่ไม่เจอ
เอื้อลงไม่ได้ เจอยังกัน
พี่เป็นทางต่อวะเนี่ย
นี่ไง เอื้อ
หาใครไม่เจอเลย
เจอแล้วเจอแล้ว
ผมอยู่ตรงห้องโถงใหญ่อะ
หลุมนี้เมื่อกี้ขุดไปแล้วที่ต่อหินไว้เพราะว่าเมื่อกี้ขุดไปแล้วเจอลาวา
อยู่ไหนก
ลองขุดลองขุดลงเรื่อยๆดิ
ัน อยู่ไหนกัน
อ๋อเหล็ก
อะอยู่ไหน
<laughs> ตกลงลาวาไม่มีใครว่านั่นน่ะ
ขุดเลยนะ มองไม่เห็นน่ะ
อืม ตรงเท้าอ่ะตรงเท้าตรงเท้า
ทำไมเหรอ
นี่ไง
<laughs> ขุดผิดอันตกลาวานะเออข้างล่างดูดิ ตรงนี้ดูจากตรงนี้น่าจะมีแต่ลาวา
เหรอ
งำงำระวังเจอเบสล็อก ไปข้างหน้าหรือทางขวาดี
เอ้ยลาวาลาวาลาวา ไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้ว เออแบบนี้แหละดี
ไปข้างหน้าหรือทางขวาดี
โอเคแป๊บนึง
ป้าดพี่โคตรโหดอ่ะเจอบ่อยแหละ
งำงำอร่อยจังเลย
ขุดให้มันตกลาวาดีไหมเนี่ย
ใคร
<laughs> ไอคนอร่อยจังเลย
ใครอ่ะ
อ้าวหายหมดเลย ขุดไอ้ยา ไปดี
หืมอร่อย
เอื้อใครทุบหัวอีกวะ <laughs> ไปทางไหนดีขวาซ้ายไอ้ขวาซ้ายตรง จะขุดลงทำไมลาวา
<laughs>
เสียวลาวา ขุดเหล็กก็ได้เออ
เอ้าผมตกเลย เอ้าเหล็กมาพอดีเลยเหรอ เอ้า
เบสล็อกครับ
ตรงไม่มีลาวา
ขึ้นก็ได้
เฮ้ยเต็มเลยอ่ะ
เราไม่สนเราจะขึ้นข้างบน
เฮ้ยขี้โกงอยู่ไหนอ่ะ
เราจะตามกันมาทำไมเอ้า
ตีผมอีก เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ขอขยายห้องให้กว้างๆก่อน
ขอเสพอะไรเล็กๆน้อยๆ
เสกอะไรเอ่ย
ที่เผาครับ อ่ะ มีปัญหาไหม เวรกรรม เออ thank you ครับ
เราไปเรื่อยๆครับ เสี่ยงโชคแล้วพี่ว่าไปข้างหน้า ขวาหน้าซ้ายหลังลุยตรงอย่างเดียว แจ๋วจิ๊บ
มามามา จะทำของ
ครับ
เอ๊ะ ผมครับไม้สำเร็จรูปสี่อันมันไม่ได้ crafting table
ฮึบไปทางไหนดีวะ
โยนทิ้งเลย
เออ เออ
เฮ้ย เอามาอันนึง ไม้อะ
อ่าอะไรอะไรอะไร
เอาไม้มา อันเดียวนะ ไม่ใช่อันนี้ เอาอีกอันนึง อันนี้ไม่เอา เออ thank you เดี๋ยวผมคราฟอยู่นี่แหละ
ปรับปรับแสงสูงสุดพอมองเห็นหน่อย
ไปเลย งง อ๋อ เข้าใหม่ เออ ใครเอาของหน่อยไหม
เก็บเวลครับเก็บเวล
เอากีตาร์มาเล่นดีกว่า
เล่นเป็นเหรอ
เฮ้ยตอนนี้อัดอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อาโจ แล้วพี่ปิดทำไมอะ
หืม
เฮ้ย พี่ขุดมารู้ไหมเนี่ยมันมีน้ำมันอยู่อะ
อะไรนะ
ไอรอนนะไอรอนอะ พี่ไม่รู้ตัวเลย
ก็บอกแล้วมันมืด
วิมีทองด้วยเหรอ ใครได้ทองมา
ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินดิ เนี่ย รายการก็ได้ยิน ไม่อะ
หืม
พี่ปิดทำไมอะ
ปิดที่เย
เฮ้ย มีน้ำมันด้วยอะ หินเลสโตนก็มี
<laughs>
แล้วพี่ไม่ขุดไปหน่อยเหรอ
ก็บอกมองไม่ค่อยเห็น
ผมปักไฟให้แล้วเนี่ย ก็พี่ไม่ยอมเปิดให้ผมเข้าอ่ะ อ้าว ผมเจอพี่ละ นี่แน่
เออ ดับเลย
นี่ เฮ้ย แบ่งใช่ไหม
เขาเรียกฆ่าฆ่าเราชิงเพชรนี่หว่า
ไม่ได้ชิง พอดีมันเจอ อ่ะ ผมจะขึ้นแล้วนะ เฮ้ย อิช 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 ขุดไว้ให้ อย่าฆ่าผมนะ ผมจะเอาไปใส่หีบ อู้ redstone เต็มเลย พี่ไม่ขุดอ่ะ
โอ้ยสายกีตาร์ไม่ตรง
โหยเพียบเลย พี่ไม่ขุดได้ไง
ฮะ
ผมจะประหารพี่ พี่ พี่ พี่
เรื่องอะไรอีกอะ
พี่ไม่ยอมขุด ขุด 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 เต็มเลย เลย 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 มันไปแล้ว แล้ว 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 ชักกระตุก ตุก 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 ทำไมมันเยอะเยี่ยงนี้ นี่ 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 แหวะ พี่พูดอะไร
อย่ายิง
สเกเลตันเหรอ
หนีเข้าบ้านครับ
ถามหน่อยในนี้ใครมีกล้องบ้าง
กล้องเหรอ
กล้องติดต้องกล้องแบบกล้องถ่ายรูป แบบกล้องในคอมอ่ะ
ผมมีเว็บแคม
แล้วอยู่ไหนกันเนี่ย
เอ้า เราไปไหนกันหมดแล้ววะ
ตาย
ใครฆ่า ถามได้ไหมว่าใครฆ่า ใครฆ่าพี่ฮะ
แมว
<laughs> แมว จริงเหรอ
โหลดเกมใน Steam โหลดช้ามาก
โอ้ยทองก็เยอะอะไรก็เยอะ เพชรก็เยอะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาโทรศัพท์ก่อน
เยอะไปหมด เพชรมา ทองมา ไอรอนมา
แล้วเคยเล่น map อะไรกันบ้างแล้วที่เล่นมา
ก็มีหมาสามชาติ กองสามชน กิงกระบวยถวยทอด
ที่พูดมาแน่ใจนะว่าเป็นแมป
ไม่แน่ใจ แน่ใจเลยว่ามันไม่มี
Underground Run of the Dead อีกอะไรอีกที่เล่นแล้ว
แล้ว Underground อยากเล่นแต่ยังไม่ได้เล่น เพื่อนรุ่นพี่ผม เอ้ย พี่ผมที่จะถ่ายอ่ะ ก็อยากเล่น ที่พี่ลูวี่เล่นอ่ะ
พี่ดูไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลยอยู่ใต้ถ้ำมา
ผม ผมดูแล้วก็ผมว่าไม่มีอะไรน่าสนใจเลย
แต่อยากเล่น
มันอยู่ใต้ถ้ำอ่ะ เข้าใจผมมันเหรอ
ไม่เข้าใจอ่ะ เออ
มันต้องมีหมูเกิดแน่เลยอะ ใครก็ได้ทีพีผมไปทีครับ ไม่งั้นผมจะมอดไหม้ไปกับกองฟืนกองไฟเลยนะ
โดดลงเลย
โดดลงพร้อมกับของอาวุธไดมอนด์นะ ก็เต็มไปด้วยของของพี่
ทีพีมาหาพี่สร้างบ้านอยู่
พี่สร้างอยู่อ่ะ พี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ พี่ห้ามสร้าง ทีพีเลย ทีพี ทีพี
ทีพีมาดิ
ไม่ได้ ผมมันกดแท็บแล้วชื่อมันไม่ติด
ก็ ก็ทับทีพีแล้วก็พิมพ์ชื่อพี่ดูเอา
ได้แล้ว แล้วก็ มาเอ๊ะ ผม ทีพี ผิดหรือเปล่าอ่ะ
แล้วทีพีพี่มาทำไมเนี่ย
อ้าว ผมไม่รู้เหมือนกันนะเด็ก ไม่เป็นไร เดินกลับก็ได้ <laughs> แค่อย่างมี
ถมทะเลครับ
โอ้จริงเหรอ
ใครอีกอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ยา
ใครฮะ ปานอีกเหรอ โอ้ ปานถ่ายรายการอยู่
โอ้ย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 
เฮ้ย
ใช่ หนึ่งสองจุดมันจะไม่ใช่อย่างนั้น หรอ ไม่ครับใช้เน็ตช่วยต่อด้วยเหรอครับ พี่เบสครับ
ไม่ครับใช้เน็ต
หรอ
แล้วเล่นเซิร์ฟไม่ใช้เน็ตจะทำยังไงครับ
ก็ไม่ไม่ได้ไงฮะ
อืม
แต่ว่าเขาเล่นเขาจะลองเล่นออฟไลน์ก่อนนี่ครับ พี่เบส
ได้ได้ได้ก็เข้าตัว Minecraft เอส
เปิดอยู่
พี ไง เข้าตัว Minecraft
ตอนนี้เข้าได้ปะล่ะ
หรือเปล่า
เออ คุณปันปัน เข้าด้วยมาครับ เอส พี หรือเปล่า เราฟอร์สได้ยังอ่ะ
เขาว่าอะไร
เขาบอกว่า เขาบอกว่าฟอร์สอัปเดตต้องใช้เน็ตหรอ
อัปเดตอะไร
ฟอร์สอัปเดต อัปเดตเวอร์ชัน
อัปเดต
Minecraft อัพเป็น หนึ่งจุดสามจุดสอง ไม่ใช่ อันนั้นอ่ะ ของเราก็ขึ้น แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้น
ของเขาเวอร์ชันอะไร
เขาเพิ่ง ผมมาให้ตัวเกมเขาไป หนึ่งจุดสามจุดสอง ครับ แต่เขาไปกด force update อีก
มันก็เป็น หนึ่งจุดสามจุดสอง สิ
มันก็เป็นเท่าเดิมอะสิครับ ใช่ปะ
อ่ะ แล้วเขามีปัญหาอะไร
เขามีปัญหาก็คือ อะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมถามเขาก่อน มีปัญ อ๋อ ปัญหาไม่มีจาวาจบ ก็ไปดาวน์โหลดสิ
เออ พูดยังกับเรื่องใหญ่ไม่มีจาวา
แล้วไง
สรุปปัญหาคือไม่มีจาวาโอ้
มาครับ จี จี ไม่ต้องสนใจมัน มันเซิร์ฟ แค่นี้ก่อนได้ไหม เดี๋ยวจะถ่ายรายการละ ถ่ายอยู่ด้วยซ้ำ อืม ส่งโทรศัพท์ออก
โหลดไม่ได้ก็ส่งจาว่าให้เขาสิ ค่าชิงของ
ใคร
แน่แล้วพี่ผมตีได้จริงๆนะ
ผมมีไอเนี่ยเอาปะ เออ ตัว spawner หมูอ่ะ
หนีอย่างรวดเร็ว
พี่อยู่ไหนอะ สร้างบ้าน
ผมตี
พี่สร้างบ้านอยู่ไหนครับ
ใครไม่รู้ครีเอทพี่มา เฮ้ยไม่ใช่ วาร์ปพี่มาก็เลยอยู่ใต้ดิน
อ้าวเหรอ ใครอะ
ไม่รู้ดิ
แล้วพี่สร้างบ้านอยู่ไหนอะ
ยังไม่ได้สร้างเลย
เอาไหนบอกสร้างอยู่ อยู่บ้านผมก็ได้
เอ้ยเพิ่งเห็นว่าตรงนี้มีไอรอน
กดไปเถอะ
อืม
โอ้โหได้ยินเสียงเคี้ยวเลยนะเนี่ย
เสียงอะไร
ได้ยินด้วยเหรอ
เอ้าพี่ไม่เอาไม่เอากาสินมาด้วย
พี่ยังไม่มา
มันจะได้ครบทีม ไม่ใช่อะไรหรอก
เอาอะไรนะ
เอาพี่ผม มา
แล้วเกาะล้างเล่นกันยัง
ก็ล่างเปลี่ยนแมปก่อนไงเป็นไอ้ Run of the Dead อะ
นะฮะ เล่นดิเกาะ
เอาไหมล่ะกอล้างอะมีไหมมีอยู่นะเอาไหมล่ะ
เอาดิ มามา พี่เคยเล่นยัง
เคย
สนุกไหม
โอเคอยู่
ใส่ texture pack ดีกว่า นี่ผมถ่ายตอนลงด้วยนะ เนี่ยถ่ายตอนเล่นตอนนี้อยู่อะ
<laughs>
อยากถ่ายก็ถ่ายดิ
สดเลย สดสุดๆอะ สุดยัง งำงำงำ อร่อย งำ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  งำงำงางำ งา งอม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  เปิดยังอ่ะ เซิร์ฟผมไปเล่นไหม สนุกนะ มีสร้างซอมบี้ creeper ไว้ด้วย รูปปั้นอะ
โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล
ลมพัดลมไป
ลมพัด เอ
ยอมไปแล้ว
ค้อนไม้อ่อนแอเหรอ
เคยเคยฟังด้วยเหรอ เคยฟังกันหมดเลยเหรอ
โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล
ลมพัดลมไปไป
ลมพัดลมเพ
ไปยัง อ่ะเปิดแล้วเลยว่ะ มาแล้วครับนี่ก่อล้างเออก่อล้าง
โดดเดี่ยวเดียวดายในท้อง
เอ้าแบบนี้เคยเล่นแล้วอ่ะ ผมขอตัดไม้ก่อน ผมขอนะ
อ่าถ้างั้นผม ผมเอาหน้าที่ตัดไม้ให้คุณเลยนะ
อืมได้ได้ ว่าแต่ไม้มันร่วงไปตรงไหนแล้วล่ะ
ตอนนี้ยังแลกอยู่นิดนึง
แหลกไม่ใช่เหรอ
อ่า นั่นแหละ โคตร
ผมว่าโคตรมากมากมาก เฮ้ยอย่างนี้ผมก็ขี้ผมก็ดูเหมือนขี้โกงเลย
ทำไม
เดี๋ยวแป๊บนึงไปเปลี่ยน texture pack กลับกันเพราะว่าผมมีเนี่ยผมมีเสพ ผมไม่ใช้หรอก ขี้เกียจใช้ crafting เสร็จแล้ว
ขุดดินทำไมอ่ะ อ่า โอเค ขุดลงมาก็ได้ ขุดมาวางเป็นอันนี้
หน่อย
อ่ะ crafting
เอาแล้วตรงนั้นไม่ต้องขุดก็วางอย่างนี้เลย วางดินเลย ทำที่ขุดไว้ด้วย ทำที่ขุดหินไว้ด้วยนะ เดี๋ยวขุดไปเจอหินแล้ว
ครับ
เจอแล้ว ทรายหล่นทับหัวตาย
เอ้าเวรกรรมไม่พอ มีที่เก็บของอันเดียว
ขอไม้หน่อยดิ
ปลูกต้นไม้ยัง
มันไม้ก่อน
ปลูกเสร็จก็รอตอนกลางคืน เดี๋ยวก็ได้อาหารเสริม
อ๋อเข้าใจแล้ว เนี่ยเดี๋ยวกำลังเอาใบไม้เพื่อหาใบ ได้สองแล้ว
เดี๋ยวร้อยมันร่วงเองมันจะได้มันจะได้เยอะกว่าอย่าไปตีร้อยมันร่วงเอง
ล่วงมาแล้วสองอ้าวสามแล้วอ่ะ
เออ เออปลูกไงปลูกเลย
สี่แล้วด้วย เดี๋ยวปลูกตรงไหนเนี่ยไม่เห็นมีที่ปลูกเลย
ปลูกตรงดินไง ปลูกห่างๆกันนะ เอาต้นหนึ่งปลูกบนหัวนี่ก็ได้ อีกต้นหนึ่งปลูกตรงนั้น เอาต้นหนึ่งปลูกตรงนี้ อีกต้นหนึ่งปลูกตรงนู้น
โอเคเข้าใจ ฝากตรงนี้ต้นหนึ่ง อืมเดี๋ยวเอาดินไปถมก่อน
ทางนั้นขุดลงเหมืองไปเลย คนมีที่ขุดนะ
แล้วก็แบบนี้
เฮ้ยเจอโค
ดี ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ฝั่งนี้อีกสักต้นหนึ่ง
ได้กี่ต้น
ได้มาสี่ต้น แล้วก็ตรงนี้อีกต้นหนึ่ง
ผมไปเล่น เอส เอฟ ละ อุตส่าห์ห่วงรายการเลยนะเนี่ย
หืมหืมหืม
เอาหรือว่าไม่ดีอ่ะ
ดี
ข้างล่างเจอดินก็ขึ้นมาด้วยนะ
เดี๋ยวผมคราฟของให้ ใครเอาสติ๊กไปหรือเปล่า
นั่นไงคนขุดอยู่ข้างล่าง
ผมมีที่ขุดดินแล้ว ช่วยไหม
เหลือเฟือแล้วก็ขุดเอาดิน
เอาเฮ้ย stick หายไปไหนหมดอ่ะ
ผมใช้ไปแล้ว อ๋อ เปล่าเปล่าเปล่าอยู่กับผม เอาแหละ มาเดี๋ยวผมคราฟให้เลย
เอามาเดี๋ยวผมขับให้ขับให้ได้สามคนเลยอ่ะ
เออ อะไรอะ เอาอะไรอะ
โอเค
ผมทำนี่ขุดดินอยู่
เอาทำได้แค่สองคนอ่ะดูเหมือนว่าจะทำได้สองคน
ทำอะไรหรอ
ให้คนที่จะหาหาเหมืองแร่ไปสองคนอ่ะ
เอาก็ผมอยู่ข้างบนเอง
พอได้ที่ขุดเนี้ยมาแล้วอ่ะ
ผมอยู่ข้างบนเอง
ก็อ่าให้โยนที่ขุดไว้ให้แล้วนะ
เก็บเจ้านี่
ขุดดินครับขุดดินแล้วก็มาหาดินจากตรงนี้ไปปลูก ไม่ได้โกง
ผมมีพี่ไม่ไปเหมืองแร่เหรอครับ
<laughs> ไม่รีบ
แบบนี้คุ้นๆเหมือนเคยเล่นกับเพื่อนแล้วค่ะ ใครเปิด เดี๋ยวแป๊บนึงผมเปิดซาวดิ แมนตีเลย หิว อ๋อไม่ไง ยังไม่ก็ตะ ยังไงก็ไม่ตาย
ทำไม
เนี่ยเหรอแมปก่อร้างที่พี่แท็กเกอร์เล่นอะ
ใช่ อุ้ย อึ๊บ หาทางขึ้นไม่ได้ เกือบตาย
อ้าวพี่อยู่ใต้น้ำเหรอนะ
อ่าฮะ
อยู่ทำไมอะ
ขุดดิน
เมื่อไหร่มันจะโตวะ
ได้โคมาสิบเจ็ดอันอ่ะ
ทำคบเพลิงปักไว้ตรงกล่อง
ไม่มี stick แล้ว
เดี๋ยว
stick หมด
เดี๋ยวมืดแล้วเราก็จะได้เวลาออกล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ออกล่าสเกเลตัน
วางดินเหนือพื้นผิวครับ บ้านลอยฟ้า
เดี๋ยว
ส่วนใต้ดินก็ขุดทรายให้หมด แล้วจะมาปลูกต้นกระบองเพชรทำไมฮะ
เพื่อความสวยงาม
วางทรายทำไม
ไหนใครวาง ผมไม่ได้วาง เนี่ยเหรอ
คนหน้าแปลกอ่ะ
ผมเหรอ แปลกยังไงผมอะ
ปกติเขามีแต่คนแปลกหน้าไง
หอ เข้าใจละ ปกติมีคนแปลกหน้า อันนี้คนหน้าแปลก
ไม่ได้แปลกหน้า
เมื่อไหร่จะเช้าอ่ะ เอ๊ะ ปรับให้เป็นตอนคืนไม่เลยดีกว่า
ไม่ได้ ไม่ได้
ห้ามขี้โกง
รอดิ อีก
ตอนนี้ก็เพิ่งเที่ยงเองเนี่ย
ใต้บ้านเป็นหลุมลึกเลยครับ ตกมามีสิทธิ์
มันดูยังไงว่าสไลม์อยู่ตรงไหนเนี่ยผมหาไม่เจอ
ต้องความลึกเท่าไหร่อีกไม่รู้
ไม่ใช่ผมมี minimap หาอยู่
เฮ้ยเจอ clay เจอ clay
กดกดก็กดเออบอกไม่ถูก
กดตัว M
มัน
แล้วไงอ่ะ มันไม่เห็นมีคำว่าไอ้นี่เลยอ่ะ
กดตัว M
เดี๋ยว
พี่ผมเจอ clay พี่ผมเจอ clay
ขึ้นมา Minimap Minimap Option
ผมเจอ clay ครับผมเจอ clay
กดอะไรนะ
กด M ขึ้นมาแล้วก็ Minimap Option
โอเคเข้าแล้วครับ
มันก็จะมีตัวเลือก
อืมใช่
เอ้ย Minimap Option ไม่ใช่ Safari Option ดิ
อะไรนะ อะไรอัพซัมซับซับเฟสแมปปะ
อ่าฮะ
เข้าแล้วฮะ
Market ไม่ใช่ อันนี้มันสองสองอัน
แล้วเจอแล้ว ชาวช้างกรีดกับชาวโชสลามช้าง
ไม่มีเลยแถวนี้ไม่มีสลามเลย
ถูกต้อง ใช่ ไม่มีสักนิดเลย
ใต้บ้านตกลงมานี่เป็นผีเลย
ไม่มีไฟ เอ้ย ต้นไม้โตแล้วต้นหนึ่ง เดี๋ยวไปตัดก่อน โตไวจัง มาทำอะไรดีอะ เดี๋ยวทำที่ขุดให้แล้วกัน
ข้างบนก็ทำดาบไปสู้กับผี
เอ่อตอนนี้อัดอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อัดอยู่ครับ
อ่าลืมพูดชื่อรายการอะไรหรือเปล่าครับ
อ้าว ก็ผมต่อเนื่องจากตอนก่อนเลยไง ก็คืออยู่ใน
อ๋อโอเค โอเคโอเค
อัดพร้อมกันอะเออ
ข้างบนก็ทำดาบไว้นะที่บอก
ครับ
เดี๋ยวเจอผีแล้วจะหนาว
ใช้มือทีครับ